หลายคนอาจเคยถอนหายใจและพูดว่า รักมันก็เป็นแค่เกม เจ็บช้ำไม่นานก็หาย เมื่อใจยังอยู่ในเกมรัก แพ้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ เหนื่อยเข้าทีไร มันก็มีน้ำตา ประโยคนี้อาจฟังดูเศร้า แต่ถ้าเราลองมองในอีกมุมหนึ่ง นี่อาจเป็นทัศนคติที่เท่และแข็งแกร่งที่สุดในการเผชิญหน้ากับความรักเลยก็ได้ ใช่แล้วจ้ะ ถ้าความรักคือเกม มันก็คงเป็นเกมที่น่าตื่นเต้น และคุ้มค่าที่จะลงเล่นที่สุดในชีวิต เจ็บช้ำไม่นานก็หาย เหรียญกล้าหาญของคนรักเป็น ในสนามของความรัก ไม่มีใครที่ไม่เคยสะดุดหรือมีรอยถลอก ความเจ็บช้ำไม่ใช่เครื่องหมายของความล้มเหลว แต่มันคือเหรียญกล้าหาญที่พิสูจน์ว่าเรากล้าพอที่จะลงสนาม และเปิดใจให้ใครสักคน การที่มันไม่นานก็หาย ไม่ได้แปลว่าเราไม่รู้สึกอะไร แต่แปลว่าหัวใจของเรานั้น ยอดเยี่ยมและมีความสามารถในการฟื้นฟูตัวเองได้อย่างน่าอัศจรรย์ ทุกครั้งที่หายดี เราจะกลับมาพร้อมกับความเข้าใจที่มากขึ้นเสมอ แพ้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ เมื่อทุกด่านคือการอัพเลเวล ในเกมทั่วไป การแพ้อาจทำให้เราหัวเสีย แต่ในเกมรัก การแพ้หรือการไม่สมหวังในความสัมพันธ์ครั้งเก่า คือการที่เราได้เรียนรู้แผนที่ใหม่ๆ ได้รู้จักตัวเองมากขึ้นว่า เราต้องการอะไร ไม่ต้องการอะไร และจะเล่นในด่านต่อไปให้ดีขึ้นได้อย่างไร ทุกการแพ้คือการอัพเลเวลให้กับหัวใจของเรา มันสอนให้เรารู้จักการให้อภัย สอนให้เราเห็นคุณค่าในตัวเอง และเตรียมความพร้อมให้เราสำหรับผู้ชนะ หรือคนที่ใช่ในด่านถัดไป เหนื่อยเข้าทีไรมันก็มีน้ำตา พักดื่มน้ำ เติมพลังแล้วไปต่อ ใครว่าผู้เล่นที่แข็งแกร่งจะร้องไห้ไม่ได้ การเหนื่อยและมีน้ำตาเป็นเรื่องธรรมดาที่สุด มันไม่ใช่สัญญาณของการยอมแพ้ แต่เป็นเหมือนการกดปุ่มพอสเพื่อพักดื่มน้ำ เป็นการระบายความรู้สึกเหนื่อยล้า เพื่อที่จะกลับไปสู้ต่อด้วยพลังที่เต็มเปี่ยมกว่าเดิม น้ำตาคือการชำระล้างความรู้สึกแย่ๆ เพื่อเปิดทางให้ความสุขและความสดใสได้เข้ามาแทนที่ ร้องไห้เถอะ ถ้ามันทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น แล้วเช็ดน้ำตาซะ เพราะเกมยังไม่จบ เมื่อใจยังอยู่ในเกมรัก ความสุขของการได้ลงเล่น หัวใจของบทความนี้อยู่ที่ประโยคนี้ ตราบใดที่เรายังไม่เดินออกจากสนาม ตราบใดที่ใจของเรายังเปิดรับและพร้อมที่จะเรียนรู้ ความรักก็ยังเป็นเรื่องที่สวยงามเสมอ ความสุขที่แท้จริงอาจไม่ใช่การไปถึงเส้นชัยหรือการชนะทุกครั้ง แต่คือความสุขระหว่างทาง คือการได้หัวเราะ ได้เรียนรู้ ได้ร้องไห้ และได้เติบโตไปพร้อมๆกับเกมนี้ ดังนั้น อย่ากลัวที่จะรัก อย่ากลัวที่จะเจ็บ และอย่ากลัวที่จะแพ้ ขอแค่คุณมีความสุขที่ได้ลงเล่นในเกมรักเกมนี้ ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ก็คือการที่คุณได้ใช้หัวใจอย่างคุ้มค่าแล้วนั่นเอง